เราจะขยับเข้ามามองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบบ้านเรากันบ้างนะครับ เพราะว่ามีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นมาจริงๆ เรื่องหนึ่งเป็นสถานการณ์ที่เพื่อนบ้านครับ คือสถานการณ์ที่พม่า อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวข้องกับไทยเลยก็คือสถานการณ์เกี่ยวกับดีลซื้อเรือดำน้ำเอาสถานการณ์ในพม่าก่อนแล้วกันนะครับ ปรากฏว่าที่เราต้องหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยกันอีกครั้ง เพราะว่าในช่วงนับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่ามีเหตุการโจมตีเกิดขึ้นในพม่าหลายต่อหลายครั้ง ทั้งที่สถานะของพม่าในตอนนี้อยู่ระหว่างข้อตกลงหยุดยิงด้วยซ้ำนะครับ แล้วข้อตกลงหยุดยิงที่ว่าเนี่ยฝ่ายรัฐบาลทหารพม่าก็เป็นฝ่ายที่ประกาศข้อตกลงหยุดยิง หลังจากมีแรงกดดันจากนานาชาติ แล้วก็ต้องประกาศหยุดยิงจริงๆ แรงกดดันมีมากถึงขนาดที่ถ้ายังจำกันได้นะครับพลเอกวุโสมินอองไลน์ก็เพิ่งเดินทางเยือนไทยหารือกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิม โดยมีคุณทักษิณชินวัตรในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียนร่วมวงด้วยเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา แล้วก็นำไปสู่การที่รัฐบาลทหารพม่าขยายระยะเวลาข้อตกลงหยุดยิงไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ซึ่งก็คือสิ้นเดือนนี้ แต่ดูเหมือนว่าการพูดคุยกับอาเซียน การพูดคุยกับนายกมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนรวมถึงคุณทักษิณชินวัตรจนมีการประกาศออกมา การประกาศหยุดยิงดูเหมือนจะเป็นแค่ลมปากครับ เพราะเอาเข้าจริงย้อนกลับไปวันสองวันที่ผ่านมามีเหตุเกิดขึ้นมากมาย ที่มีรายงานว่ารัฐบาลทหารพม่าส่งเครื่องบินโจมตีเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายพลเรือน จนทำให้ผู้เสียชีวิตเป็นพลเรือนมีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ เกิดเหตุอย่างน้อย 2 จุดด้วยกัน แล้วอย่างที่บอกว่าความเสียหายเกิดขึ้นกับพลเรือนครับ จุดหนึ่งเป็นการโจมตีโรงเรียนที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นเด็กจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราว่ากันทีละจุดไปเริ่มที่จุดล่าสุดก่อนนะครับ เพิ่งมีรายงานเมื่อวันอังคาร ว่ามีรายงานกองทัพพม่าส่งเครื่องบินรบโจมตีหมู่บ้านแห่งหนึ่งในรัฐยะไข่ทางตะวันตกของพม่าครับ หมู่บ้านดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพอารักัน ซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งสำคัญของรัฐบาลทหารพม่า ซึ่งกองทัพอารักันควบคุม 14 เมืองจาก 17 เมืองในรัฐยะไข่ คือครองพื้นที่ไปได้มากในรัฐยะไข่แล้ว แต่ปรากฏว่าเมื่อวันอังคารครับ ช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้ากองทัพพม่าส่งเครื่องบินโจมตีหมู่บ้านที่มีชื่อว่าทุนยาไวซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพยะไข่ รายงานระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ 13 คน และบาดเจ็บอีกอย่างน้อย 20 คน โดยที่มีความกังวลว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจเพิ่มสูงขึ้นด้วย รายงานอ้างชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่าผู้เสียชีวิตที่ว่านี้จากเหตุการณ์นี้มีทั้งเด็กและคนแก่ครับ มีเด็กหญิงอายุเพียง 2 ปีเสียชีวิต 1 คน มีคนแก่เป็นหญิงชราอายุ 82 ปีเสียชีวิตด้วย ขณะเดียวกันมีผู้บาดเจ็บอย่างที่บอกนะครับว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่งอย่างน้อย 20 คน ในจำนวนนี้ 6 คนเป็นเด็กอายุ 2-10 ปี และผู้บาดเจ็บคนอื่นๆเนี่ยก็มีช่วงอายุตั้งแต่ 19 ถึง 50 ปี เหตุการณ์นี้รุนแรงนะครับเป็นการใช้เครื่องบินโจมตีหมู่บ้าน ซึ่งเป็นพื้นที่พลเรือนชัดเจนแม้ว่าพื้นที่ตรงนี้จะอยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายต่อต้าน นี่คือสถานการณ์ที่รัฐยะไข่นะครับอย่างที่บอกว่ารัฐยะไข่ ถูก ปกครองยึดครองโดยกองทัพอารักันฝ่ายต่อต้านเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีบทบาทอยู่ในพื้นที่ทางตะวันตกของพม่า การโจมตีครั้งนี้ดูเหมือนจะรุนแรงใช่ไหมครับแต่ว่าอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมารุนแรงกว่านั้นอีกครับเพราะว่ามีรายงานการโจมตีโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในเขตสกายทางตอนกลางของพม่านะครับเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์โดยมีรายงานผู้เสียชีวิตเป็นเด็กนักเรียนอย่างน้อย 20 คนและมีรายงานครูเสียชีวิต 2 คนแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกถึง 20 คนนะครับสื่อท้องถิ่นในพม่ารายงานว่าโรงเรียนแห่งนี้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของฝ่ายต่อต้านก็อยู่ในเขตปกครองของพื้นที่ฝ่ายต่อต้านโดยรายงานระบุว่ากองทัพพม่าได้ส่งเครื่องบินรบ มาโจมตีที่จุดนี้แล้วก็เป็นการโจมตีโรงเรียน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นเด็กนักเรียนจำนวนมากนะครับเหตุนี้ทำให้หลายคนกลับไปติดตามสถานการณ์ในพม่าอีกครั้งเพราะหลายคนชี้ว่านี่สะท้อนหลักฐานที่ชัดเจน ว่ารัฐบาลทหารพม่านอกจากจะไม่ยอมทำตามข้อตกลงหยุดยิงที่ตัวเองเสนอขึ้นมาเอง ที่จะมีผลไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้แล้ว รัฐบาลทหารพม่ายังเลือกโจมตีเป้าหมาย ที่เป็นเป้าหมายพลเรือนด้วยเหตุการณ์นี้ถูกวิจารณ์อย่างหนักครับแล้วก็เป็นเสียงวิจารณ์ที่ทำให้ฝ่ายรัฐบาลทหารพม่าต้องออกมาแก้ข่าวแต่ว่าเป็นการแก้ข่าวที่หลายคนบอกว่าก็ดูเหมือนอาจจะฟังไม่ขึ้นเพราะว่าหนังสือพิมพ์ที่อยู่ฝ่ายรัฐบาลทหารพม่าออกมากล่าวหาครับว่าเหตุโจมตีโรงเรียนที่สกายทางตอนกลางของพม่าเมื่อวันจันทร์เนี่ยเป็นฝีมือของกองกำลังฝ่ายต่อต้าน ที่เข้าไปโจมตีหมู่บ้านที่ไม่ได้สนับสนุนฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า พร้อมย้ำว่าการรายงานข่าว ที่บอกว่ากองทัพพม่าโจมตีโรงเรียนแห่งนี้เป็น fake news แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่างที่บอกนะครับว่าข้อเท็จจริงก็คือโรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขต ที่เป็นพื้นที่ควบคุมของฝ่ายต่อต้าน รัฐบาลทหารพม่าอยู่แล้ว แล้วก็มีหลักฐานหลายต่อหลายชิ้นที่สะท้อนว่าการโจมตีนั้น เป็นลักษณะของการทิ้งระเบิดจากเครื่องบิน ขณะเดียวกัน ก็มีการพูดถึงจุดอื่นๆว่านี่เป็นการสร้างข่าวปั้นข่าว ปั่นข่าวขึ้นมาหรือไม่ด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็มีการแก้ด้วยภาพหลักฐานภาพที่เรายกขึ้นมาของดีราวดีสื่อท้องถิ่นในพม่านี้เป็นเพียงภาพหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วภาพที่เกิดขึ้น มีภาพที่ชัดเจนแล้วก็ไม่สามารถหยิบขึ้นมานำเสนอได้อีกมากเลยครับ นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพม่าณตอนนี้นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านไปเดือนกว่าๆหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวซึ่งเปลี่ยนสถานการณ์ในพม่าหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความยากลำบากของผู้คนในประเทศเพื่อนบ้านของเราที่ยากลำบากหนักขึ้นจากเดิมที่หนักอยู่แล้วจากสงครามการเมืองที่ดำเนินเดินหน้ามาหลายปีพอเจอแผ่นดินไหวก็หนักขึ้นไปอีกแต่พอเกิดเหตุแผ่นดินไหว ก็มีแรงกดดันให้รัฐบาลทหารพม่าต้องหยุดยิง 1. เพื่อให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากนานาชาติเข้าไปช่วยเหลือประชาชนโดยไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่ต้องห่วงกังวลว่าการเข้าไปทำการช่วยเหลือจะถูกลุกหลงจากการโจมตี จากสงครามกลางเมืองหรือไม่ขณะเดียวกันนี่ก็เป็นแรงกดดันเพราะว่ารัฐบาลทหารพม่าเองเสียหายอย่างหนัก จากเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือเป็นอย่างมาก ดูเหมือนว่าผู้นำรัฐบาลทหารพม่าพลเอกอาวุโสมินอองหลาย จะยอมรับข้อเสนอนี้แต่ว่าเป็นการยอมรับ ที่อาจจะไม่นำไปสู่การปฏิบัติจริงหรือไม่อย่างน้อยที่สุด ก็สะท้อนให้เห็นจาก2เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่นะครับ ภาพที่เกิดขึ้นในตอนนี้ความกังวลก็คือการก่อเหตุที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง จะเป็นการก่อเหตุที่เกิดขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความกังวลถึงสถานการณ์ผีซ้ำด้ำพลอยเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ของประชาชนในพม่าที่เสียหายจากแผ่นดินไหวตื่นตระหนกจากเหตุภัยธรรมชาติ และยังต้องพึงระวังถึงการโจมตีที่จะเกิดขึ้นด้วย อีกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าหลายคนติดตามสถานการณ์กันก็คือ สถานการณ์ในบริเวณแนวชายแดนไทยกับพม่านะครับแต่ในพื้นที่ในจุดนั้นเนี่ยก็มีลักษณะของฝ่ายต่อต้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองกำลังของกะเหรี่ยงที่เข้าไปยึด ฐานของทหารพม่ามากขึ้นมีเสียงปืนมีเสียงระเบิดดังขึ้นมีรายงานผู้หนีภัยการสู้รบข้ามฝั่งมามากขึ้นด้วยอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง ที่จะต้องติดตามกันต่อไป สถานการณ์ในพม่าเรายังเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้างบ้านเราเป็นเหตุการณ์ที่เราจะได้รับผลกระทบ ยิ่งแรงเรายิ่งได้รับผลกระทบครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.